มา เดี๋ยวก่อนวันนี้วันที่อะไหร
สิบพฤศจิกายน
เออ วันนี้เป็นวันสุดเกือบสุดท้ายแล้วพรุ่ง
เกือบสุดท้าย
พรุ่งนี้
เพราะจริงๆเราต้องคืนรถพรุ่งนี้เช้า
แปดโมงครึ่ง
ใช่แล้ว
อือฮึดังนั้นจะมีการมอบกระเป๋ายี่ห้อ
เป็นที่ระลึก
โค
โค้ด
ชตึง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 อือฮึให้กับ driver ดีเด่นค่ะ น่ารักมากโอเค
ขอบคุณนะคะ
น้องปุ๋ม มา
อ๋อขอบคุณเจที่ให้ประสบการณ์ในการขับรถ
เหมือนกันเลย
อืม เย้
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ
ขอบคุณนะเจ๊
Welcome
ตกใจเลย มันตายไปแล้ว วิญญาณ
นี่นี่คือ
กระโดดได้
นี่คือสภาพเวลาเช็คเอาท์ออกจากที่พักโรงแรมนี้โหดมากเลย ไก่ไก่ร่วงลงพื้น
เดินสุดติ่งเลยสุดซอยเลยตายแล้วกระป๋องไก่หล่น
โรงแรมนี้เขาจ่าย breakfast เป็นเหมือน GrabFood เขาจัดไว้ให้แล้วชงกาแฟมาสองแก้วตามสิทธิ์ปุ๋มกินเข้าไปสองแก้ว แต่กาแฟทำอะไรปุ๋มไม่ได้เลย กลางคืนแกก็ยังกลอยู่เหมือนเดิม นี่นี่มีส้มมีแอปเปิ้ล
มีอะไรมั่ง
มีส้มมีแอปเปิ้ลมีมัฟฟิน มีน้ำผลไม้ แล้วก็มีพวกชาที่ที่เคาน์เตอร์ แล้วก็มีแครกเกอร์ประมาณเนี้ย
น่าจะคล้ายๆของวันนั้นนั่นแหละ
ใช่ แต่ไม่มีกล้วย แต่ที่นี่มีแอปเปิลกับส้มแทน
เปิ้ลให้แทน เออ
นี่แล้วก็เอาชาชงชงมาถุงของคุณเธอมีแต่จะกินอะไรก็กินได้เลย
อืม แอปเปิล
แล้วชาสารพัดชา
นี่ครับสิทธิ์ของเรา เราไม่ได้แฮปจ่ายตังค์แล้วเราต้องเอามา
<laughs> เอาไว้ชงกินโอกาส
เอาไว้ชมกินต่อพาเจ๊ไปสกายไดวิ่งนี่ซะหน่อยซ้อมไว้ก่อน
เดินทาง ไป เออเนี่ย indoor กลัวความสูง
เจ๊นะควรลอยสุดติดไอ้เนี่ยเพดานอะ
ไม่
เบาจัด
บ้า เขาก็ต้องมีขนาดลม ไง
ดูดู body อันนี้ลม
เออ ตัว
ระดับอะไรอะไรนะ
น้ำหนักเยอะเขาก็ต้องลมหน้าอีกนั่นเลย
ของหนูนี่ไม่รู้จะงัดขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นที่ฝรั่งตัวใหญ่กว่าคุณตั้งเยอะ
กาแฟ
เดี๋ยวจะลองวนวนน้ำตกดูเคยมาแต่ย่ำตอกกัน
ร้อนๆ
วันนี้มาแบบเศรษฐีนะ นี่ดื่มกาแฟ
มา กินกาแฟชมวิว
ขับรถ
Niagara สักนิดนึงตอนเช้าก็สวยไม่เคยมาเช้าขนาดนี้อืม เวลา
เล่า
เก้านาฬิกา
โปรแกรมวันนี้ย่อๆว่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน downtown ของไนแองการ่า แล้วก็
พี่เจ๊ หนูว่าผิดเลนป่ะไม่ผิด
สุดท้าย ก็จะไป Niagara on the lake ค่ะ
แปด
ปิดทริปที่นั่น
อ๋อมันสองเลนนี่ว่ะ
เอาแล้ว ขับผ่านน้ำตกไนแองการ่าแล้ว
อีปีปีปี โอ้โห อื้อหือแดด ครับ เช้า แสงสะท้อนนี่ยังไม่ลุงยังไม่ขึ้นเลย น้องลุงอยู่ไหนเนาะ
เราต้องอยู่
เหนือขึ้นไปฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งตรงคำข้ามกับพระอาทิตย์อะ
อุ้ยเขียวอุ้ยไฟข้างบนนี้
ว้า วเห็นไหมเมื่อคืนไม่เดิน
เป็นไงล่ะ
เมื่อคืนไปร้าน
อย่าพูดนะอย่าพูดนะพูดแล้วจะบอกว่าเป็นไงล่ะฉันบอกเธอแล้ว เธอไม่เคยฟังฉัน ไฟเหลือง
จอดชมวิวก่อนเราไม่รีบ
ทำไมพี่ทำลูกศรหันมาอย่างนี้ล่ะคะ มันไม่ดีต่อใจเลย โอ้ยก็ยังในนี่อยู่นะเมื่อวานตอนเย็นเราเรา
มืด
เออมันเหมือนมันสรุปปี๊บ
นี่ <laughs> อีกที
สรุป
เอาอากาศหน่อย
แอฟแอ
เอาอากาศหน่อย
ฟ สรุป แอฟแอฟ
โอเค เยอะๆก็ได้
นะโค้งๆไป ฟ้า
นี่เอาอากาศสดชื่นหน่อย
เป็นยังไงล่ะอุ้ยเจ๊
โอ้
ลูกเจ๊ลูกเจ๊
ย ห่านเพียบเลย นี่ไง
ห้ามเลี้ยวอ้าว ตรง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 
เราก็ไปตามเส้นทางเขาก่อน
อ๋อดีจุงเบย
นี่ไง
หนูเดิน
อุ้ยใครออกมาวิ่ง
อุ้ยแมว เฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ย ไอ้นั่นหมาป่า
ลูกไอ้นี่โคโยตี้
เฮ้ยเฮ้ย
โคโยตี้
ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย
ลูกไอ้นี่ลูกไอ้อะไรอ่ะ
ตัวเอง ไปแล้ว โอ้วิ่งใหญ่เลยนึกว่าแมว
โอ้เจ๊ดูดิ ไม่ให้แมว บอดใจแมว
นี่เมื่อกี้ลืมตอนไหน ไข่ครัวซอง
Maintenance Center
ขับรถมาเรื่อยๆ มาจอดทางเหนือน้ำตกค่ะ เป็นสวน นี่คือต้นมาทางเหนือของน้ำตกนะ น้ำตกไนแองการ่า ยกกล้องขึ้นมาตรงซันรูฟแล้วถ่ายเสียงดัง มาก เอาหลายๆมุมมอง อันนี้ยื่นกล้องขึ้นมาทางบนหลังคา เสียงดังหน่อยนะจ๊ะ ขอสักครั้งหนึ่งที่ได้ขับรถเที่ยวใน Canada
โอ้ยังไง
ไฟแดง <laughs> ตัวเองจะข้ามถนนกันนะ
ซาแท้
เออเอาขึ้นมาใหม่บนถนนเนี่ย เดี๋ยวรถก็ชนเอานะ
ข้างหลังส่งตัว
โอ้ยนั่นนั่นนั่นข้ามถนน นั่นนั่นนั่น ตอนนี้เราขับกันมาทางตอนท้ายของน้ำตก เดี๋ยวมันจะมี อะไรนะ เหมือนเป็นตัวเมือง ของน้ำตกไนแองการ่า นี่ไงสะพานเนี้ยที่ฝั่งขวาข้ามไปอเมริกานั่นน่ะ ตอนนี้ยังไม่จุใจ เราวนรถกลับ วิ่งชมวิวซะอีกรอบนึงก่อนจากไป
หลบสิครับ เฮ้ย commercial vehicle only
กินของ ข้ามถนนเหรอ
อือหือ เรากลับเลยนะตอนนี้ ไปทางนี้
เนี่ยคือตมของ ยู เอส เอ เนี่ยเข้าไปข้างใน
อ๋อ
มันเขาจะต้องตรวจ
ก็คือไม่มีส่วนให้เดินเล่นเลย ให้เดินบนสะพานเล่นที่ว่า
ไม่มีเลย มันต้องผ่านด่าน
ตอมอหมดเลย
ต้อง
downtown ตรงไป downtown ตรงไป
อ๋อ ตัวเองมันลงที่นี่อะดิ
อืม
อ๋อใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนูไม่ได้มาเวีย
ใช่ป่ะ เออ แล้วตัวเองมารถไฟไม่ใช่เหรอ
โอ้นี่เสียค่ามันเป็นสถานีรถไฟ
นี่ไงแล้วก็ต่อรถ
เมกะบัสอะเจ๊มาเจ๊ลงนี่ไง ใช่ป่ะเจ๊มาเมกะบัสไม่ใช่เหรอ
โน ไม่ได้มา เรามาฟิกบัสไปจอดหน้าโรงแรมแถวที่พักเราอะ
อ๋อ FlixBus มันจอดนู่นเลย อ๋อ เออ
ตอนนี้รถไฟเวียที่มาลง พอลงเสร็จก็ต้องต่อรถบัสเข้าไปตามที่พักที่เราจองมาอีกทีหนึ่ง
No trip. บอมีไปโตรอนโตอ้าวชิบหายแล้วนี่ใครวะ ไกด์ทัวร์แล้วมั้งฮิลตันฮิลตอบวก
นี่ไม่ต้องซื้อตั๋วหรอก นี่เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วเขาใช้บัตรแบบนี้แตะแล้วก็ขึ้นรถไฟแล้วมันจะตัดได้เลย
เอาไอ้นี่แตะ
แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งตู้ที่ขายตั๋วอยู่ เราเคยเจอแล้วนี่ด้านหน้าอยู่นี่ ที่ไปแอบเปิดกันด้านหลังเฉยเลยด้านรางรถไฟ
ไฟไทยไม่ดอกตรงไหนตกเข้าไอ้นี่ดีทรอยต์ลอนดอน
ดูสิ แสดงว่าเมื่อก่อนรถไฟวิ่งผ่านจริงๆอ่ะ หรือว่ามันถ่ายมุมสูงมันเลยแลดูใกล้ อาจจะถ่ายจากเส้นเส้นนี้ก็ได้ เส้นที่ใช้อยู่อ่ะ
Falls Station of the Michigan
โอ้ยเมื่อก่อนใช้
Central Rail
รถมา
มันฝั่งของอันนี้ป่ะเจ๊ มันฝั่งของอเมริกาเปล่าภาพเนี้ย The Railroad Substation Break
แวะชมสถานีรถไฟแล้วไปต่อเลย downtown Niagara ค่ะ
แฟนน้องมาหกแล้วนะ
ขวาดิเพราะว่าเข้าไนแองการ่า เอ้ย ไม่ใช่เข้า downtown
อีอีอีลิฟส์เอเวนิวเดี๋ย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 ว
นี่แหละ เพราะว่า downtown ต้องไปทางขวานี่แหละ เพราะเมื่อกี้เราวิ่งอ้อมมา มาคราวนี้ถึงถึงไนแองการ่าจริง
อืม
ขับรถสำรวจ
คือเมืองอะแต่คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงนู้นกันละมั้ง
Yes ใช่
เออ
ก็แหล่งท่องเที่ยวมันอยู่ตรงนู้นไง
เออแต่เนี่ยคือแบบ
เมือง
ร้านอาหงร้านอาหารนู่นนั่นนี่อะไรตร่งนี้
ใช ใช่ ใช่
โหเงียบมากเลยอะ
เออโบสถ์อยู่ข้างหน้า ไม่แต่ถ้า
เหมือนเออเหมือน
หน้าท่องเที่ยวก็คง
เขาก็คงมีคนเดินมาจอดทางนี้แหละมาทางนี้
คึกคัก
เพราะมัน
ตัวเอง
หนูยังว่าสถานีรถบัสมันอยู่ตรงนี้มันน่าจะ
ระวังอย่าลืม stop ล่ะ สถานีรถบัสเหรอ เราไม่เคยลงเลยนะแถวเนี้ย เราตอนแรกเราก็งงอยู่เหมือนกันทำไมรถไฟหรืออะไรพวกสถานีมาอยู่ตรงนี้เออ
มันมาอยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องมีอะไรตรงนี้
ใช่ ที่แท้ downtown อยู่นี่ มาเราก็ไม่เคยสนใจคำว่า downtown ที่ไนแองการ่าเนาะ
เออหนูก็อยู่หนูคราวที่แล้วหนูก็อยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเพราะว่าแล้วยิ่งรถบัสไม่ได้มาลงแถบนี้ด้วย
ลืม stop นะ นี่ กิจการ ล้มเลิกไปเยอะเลยอะใน downtown ของไนแองการ่า นี่ถนนสายหลักเขาเลยนะเนี่ย เงียบเหงามาก คนเขาก็ไปเที่ยวอยู่ฝั่งหน้าน้ำตกไปอาศัยกันเหมือนเป็นเมืองใหม่เลยอะ อันนี้เป็นอาคารอะไร อะไร city อะ City
ที่ว่า
of
Niagara Falls Canada เออน่าจะเป็นเหมือนอะไรวะ เทศบาลอะไรเงี้ย เอาหัวผ่านไหม
นี่เขาชักชักธงขึ้นเสาอ่ะนะ
ใช่พรุ่งนี้มันจะเป็นวันไอ้นี่แล้วไง วันละเดี๋ยว
เนาะน่ะเขาชักธงพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
วันนี้วันที่สิบพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ด
อ๋อเป็นวัน ระลึก ของทหารผ่านศึก ศาลาว่าการประจำเมืองของ ไนแองการ่าไงเพราะตรงนี้มันอยู่ในย่าน downtown อ่ะ งั้นอาคารสำนักงานก็เลยอยู่ตรงนี้ ไอ้ปุ๋มอยากมาจดทะเบียนมั่งเห็นคนอื่นเขามาถือช่อดอกไม้ ร้านน่ะสวย
แต่แม่ขายเป็นช่วงแบบ ถึงช่วงประมาณช่วงบ่าย
ใช่ใช่
ลายยังไม่
อันนั้นดวงนั้นคือคือโลกไหม พวกเนี่ยเขาเหมือนทำเป็นไอ้จักรวาลน่ะ
water แล้วมันก็หมุนรอบตัวมัน
ต้องไปอ่านป้ายต้องไปอ่านป้ายข้างล่าง
โม โมโมโมเลกุล
นั่นน่ะ เนี่ย
ตัวบุ๊กโอ้ย
ไอ้ <laughs> เล็กกูดของนะ
บอกคุณหกนะ
อ่าถ้าไม่อ่านนึกว่าเป็นทำเป็นแบบ จักรวาล พวกเราเป็นคนที่เห็นใบเมเปิลแล้วใจสลาย
นี่มันคนละส่งกันนะ
อ่อนละทวยหมดเลย
นี่มันคนละส่งปะ มันก็ส่งเดียวกัน
อุ้ยสวยสีแดงอ่ะ
อยากได้ใบที่มันแบบว่าเต็ม ใบนี้ก็ยังเต็มเต็มเลย อุ้ย ฝ่าพระบาทเหยียบไปซะแล้ว
นี่ นางนางบรรจง นางบรรจง อืม
สีเขียวมากเลย
ตามหาใบเมเปิลที่ Niagara Falls
สร้างตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยสี่ห้องใต้ ห้องใต้อะไร ห้องใต้ห้องใต้ห้องใต้ถุนนะ ตรงข้ามถนนเป็นร้านเบเกอรี่ ของอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก Business Power ครับฟิลลี่
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงเนี่ย เขาปิดกิจการ มันมีเมืองใหม่แล้วอะเนาะ แต่แปลกแสดงว่าสมัยก่อนเขาไม่เที่ยว
อ๋อเบเกอรี่ ที่จดจำจนถึงทุกวันนี้เลยนะเนี่ย
แล้วทำไม
Building and has been seven named Metro Resident Apartment เวทเป็น เป็นตึก อาคาร ที่อยู่อาศัย
มิวเซียม หนึ่งแปดเจ็ดเก้า เนี่ยเราชอบอารมณ์ตึกแบบเตี้ยๆอย่างเงี้ย หลังคาตัดๆในในตัวเมืองอ่ะ บ้านเลขที่ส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 ี่ สี่สี่ตัว เดินมานานๆทียังมีร้านเปิด
เจอร้านนี้มันยังเปิด นอกร้านเจ๊งหมด
อืม
เก่าเหรอ
เนาะ
เก่าที่หายอ่ะ
แล้วเหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยอ่ะเขา
อืมดูเลยของ เอ้ย
เสียดายอ่ะ
อพาร์ตเมนต์หมดแล้ว ชีสแต่มังกี้สปา
ยังเปิดอยู่ อันนี้ยังเปิดอยู่ เบเกอรี่ยังเปิดอยู่ มีลูกค้ามาจอดซื้อ ใส่สเก็ตด้วยนะ อ๋อ อ๋อ จะกินไหม ยังขายอยู่เปล่า เอาร้านตัดผมยังอยู่ ธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะอยู่เนาะ ธุรกิจกับชีวิตประจำวันน่ะจะอยู่ แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวอ่ะไปหมด สามแปดสองแปด ตำรวจมา
Niagara on the lake
อี พี นี้ก็ขอจบไว้ที่ downtown ไนแองการ่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ที่
รถจีน
Niagara on the lake นะคะ